เมื่อวานนี้ ทางร้อยเอ็ด กู้ภัย ก็บอกว่าไฟไหม้บ่อยเหลือเกินอยากได้รถไปทำรถดับเพลิง แต่ต้องเป็นรถ สองแถวคล่องตัวเข้าง่ายว่าซั่น เขาก็มา เอาที่นี่ หลวงตาก็เลย ยอมเสียรถสองแถวกูเอาหลังคาออกให้มันไปคันหนึ่ง อ๋อ นี่ก็หมายถึงน้ำใจ ฮะ แต่ตอนนี้น้ำใจกูเหือดแห้งแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็ หน่วยงานทหาร ฝึกทหารใหม่ ร้อนว่างั้นไม่มีแอร์ อยากติดแอร์ที่ฝึกทหารใหม่ว่างั้น โอ้ ว่าอยากติดแอร์ ตัวละ 35,000ว่างั้นสองตัว ฮะกูก็เลยให้ไป 72,000ค่ารถที่มันมาด้วยว่างั้นมึงเอาไป 2,000 นี่ก็เหมือนน้ำใจ เห็นไหม เดี๋ยวนี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่โรงเรียนเมื่อวานเนี้ยฝนตกกระเบื้องแตกรั่ว เด็กน้อยจะไม่มีที่เรียนอยากให้หลวงตาไปมุงกระเบื้องให้มันว่าอย่างนั้นกูแหละเมื่อวานนี้ กูไม่น่าอยู่วัดเลย อะไรกัน ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น แทนที่มาวัดจะได้มาทำบุญทานศีลภาวนา ฮะ จริงไหม โอ้ยทำยังไงเนาะนี่เนาะ ถ้ากูไม่ไปมุงให้เด็กก็จะไม่ได้เข้าห้องเรียนมันว่าไงมันขู่กูด้วย